ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ขอบคุณที่รักน้องแก้มบุ๋มกับพีทแล้วก็มารักบีต่อขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูเพื่อนพีทบีด้วยนะคะ
พี่บีจะมีโอกาสกลับมาเล่นละครอีกไหมคะ ถ้าตอนนี้ยังไม่มีโอกาสเลยค่ะ เพราะว่า baby ยังเด็กอยู่ประมาณขวบครึ่ง แล้วก็ plan จะมีลูกอีกคนด้วย ก็เลยสงสัยต้องยาวๆเลยจ้า
ขอบคุณที่รักน้องแก้มบุ๋มกับพีทแล้วก็มารักบีต่อขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูเพื่อนพีทบีด้วยนะคะ เป็นเพื่อนที่ฟักเขาเรียกว่าอะไรนะประคบประหงมมาตั้งแต่เด็ก <laughs> ดีใจมาก ที่คุณพีทมีแฟนที่น่ารัก แล้วก็ได้เจอครอบครัวน้องแก้มบุ๋มทั้งแม่ลี คือเอาจริงๆบีกับแม่ลีแล้วก็ครอบครัวน้องแก้มบุ๋มก็เหมือนเป็นญาติกันนะเจอกันตั้งแต่เด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กเนาะเราก็รู้ว่านิสัยที่บ้านเนี้ยเป็นยังไงน่ารักยังไง แม่ลีก็รู้จักนิสัยที่บ้านบีว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วลีเขาก็แบบ ก็บอกตลอดอะไรเงี้ยว่าแบบ เราเหมือนญาติกันนะน้องบี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ รักแก้มบุ๋มเสร็จแล้วก็ มารักบีแล้วก็รักพีทโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้บีขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะ วันนี้บีขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ